มากันและ วันนี้เราจะไปสาขาที่สี่กัน ก็คืออะไรรู้ไหม สาขา เนื้อ อันนี้ใหญ่มาก สาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
ไปดูไปดู
ที่เราเคยเห็น โอ้โห อร่อยมาก แต่ แค่บอก อย่าทำร้ายแม่กวนอิมแค่นั้น มีที่แผนกปลาด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปนี้กัน แต่ อันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันเถอะ
ถ่ายสูง
เพราะมันใหญ่นะ อย่าเข้าไปใน background สิ เราเห็นนะ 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 ในจอชัดๆ โอเค ถ้างั้น มันมีห้องอยู่ในแผนกเนื้อด้วยเหรอ แปลกนะ แต่ว่า รู้ไหมว่าพี่ นึกถึงอะไร
Maybe you can teach in English นะ
ปลา เค ขอไปที่แผนกปลานะ
ไปสิไปเลยไปเลยครับ
เราไม่ต้องไปแผนก อันนี้ก็คือแผนกแรกของแผนกเนื้อ ก็คือแผนกซีฟู้ด บอกเลยว่า น้องๆเด็กๆน่าจะต้องตกใจแน่ เพราะว่าอันนี้ก็คือปลาที่เรากินนะ เห็นนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะ แต่ว่า รู้ไหมว่าอะไร ดี นี่ไงดีกว่านี้ กุ้ง มันไม่น่ารักเท่าไหร่อ่ะ โอเค ต่อไปก็คือ ปลาทิลาปลา ทับทิม อันนี้ก็คือปลา อะไรก็ไม่รู้อะแต่เขาดูสดใส หอย เขาได้มาจาก เฮ้ย ป๊าป๊าดูหอยสิ เขาทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เขากำลังออกมาหายใจไง หาอาหาร นี่หอยจริงเลยนะ
ใช่ นี่ไงเห็นเขาขยับไหม
เขาหายใจ
ดูดิ ลิ้นตัวนี้ขยับเห็นเลย
เขาขยับน้อยมาก อ้าวพา
แพลงก์ตัน
พาเพื่อนๆไปดูกุ้งมั้งล็อบสเตอร์
ตอบอันนี้ไม่มีนะ อันนี้ อ่านเองเลยนะ ถ้าอยากพอสวิดีโอ โอเค อ่านเองเลยนะ Feel free to read.
ไปดูนี่
Feel free to read.
King crab ไหม King crab
อ่ะ ตอนนี้เราจะมาเจอของที่ Pink Mini Lobster What the hell? โอเค ต่อไปก็คือ This is a wild caught from Thailand. Product of Thailand. This one is imported from U S A. It's called the live king crab. Who wants to go to go to Samakon Page? Okay. Mm. This is from Canada. Live Canadian lobster. Bro, this looks immense. So this is like Western rock lobster. All about lobsters. Even there's a one big lobster. You can already tell them apart. From the light blue swimming crab, wild caught. It's not really wild, but Mistress. There's only one catfish though. Oh, there's more. No, there's one. I'm sorry, you don't have friends. But yeah. Live mantis shrimp. What in the world is this shrimp? I'm going to drop this. Wow! Okay, so do you see this guy active? I saw this guy running. Wait. ขอกินได้ไหมซูเปอร์อ่ะ
ขวดแต่ว่าเขาแถมไปในตัวด้วยซ้ำ
โอเค พี่ชอบตัวนี้นะ แล้วอย่าลืม ใครอยากเจออันนี้ไป Go Wholesale อันนี้น่าจะเกือบสูญพันธุ์ไปแล้ว ต่อไปก็คือ grouper อันนี้จดหมายมา ฟาร์ม อันนี้โซนฟาร์ม Wild caught Separate ปลาตัวนี้อยากออกมา เอ๊ะ แล้วมีตัวนี้ด้วย Separate เหมือนกัน อุ้ย มีตัวท้ายท้อง ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ ทำไมเขาหงายท้อง เขาบ้าเหรอ ป๊าป๊าดูปลานี้ที่เขาหัวทิ่ม รู้ได้ไง ตายตัวนี้ก็ตายเหรอ ทำไมเขาตายอ่ะ หงายท้องไม่ถึงแปลว่าตายนะ ทำไมเขาไม่เอาออกอ่ะเพราะเขาตาย จริงเขาตายนะ ไอตัวที่จมก็คือไอตัวตาย น่ารัก ส่วน ที่ตรงนี้ ส่งเสริมเกษตรกร อันนี้คือ ป๊าป๊ามาม่าอยากกินแซลมอน โอเค แซลมอนเนื้อ เนี่ยเนื้อที่อยาก รู้นี่ เนี่ย นี่ไงเนื้อ เนื้อ